เอาหมึกนะใส่ไปเลยนะโอ้โห
ทุกคนดูตัวเป็น
สวัสดีครับผมนินช่อง RONIN นะครับวันนี้เราจะมาทำหมึกทาโกะยักษ์กันนะครับผมนิน RONIN ครับ
กราบสวัสดีครับผมพี่แบงค์อินดี้นะครับคนเดิมครับวันนี้อยู่กับน้อง RONIN นะครับกับปลาหมึกยักษ์
เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับเราตั้งแก๊สแล้วก็มาต้ม
น้ำ
ดูที่พี่น้ำเดือดอย่างแม่งรอโคตรนานเลย
เฮ้ยโอ้ยมันเดือดแล้ว
เอาจัดไปสิพอน้ำเดือดแล้วนะให้เรานะเอาหมึกเลยอ่ะพี่ย่อนไปใต้ไปเลยนะโอ้โห
ทุกคนดูตัวเป็น
ไม่เอาขาวจัด ใต้ไปเลยเพ่ไปยืดน้ำมาน้องนะเดี๋ยวพี่แดกน้องแน่นอน แล้วเราก็รอมันเดือดนะครับมันเดือดแล้วแหละแต่รอมันสุก
2,000 years later.
พี่ รอนานแล้วเมื่อยยี่พ่ายเลย
แล้วทำไงดีวะเนี่ย
พี่เอาโซ่เลย
มึงนั่นแหละไป
เฮีย
มึงเป็นน้องมึงต้องไปดิวะ
งั้นผมก็มีน้องอีกคนหนึ่ง
ใครวะ
ไอ้พลหยิบมาตากล้องอะเอามาเลย
สัตว์เอ้ยกูอีกแล้ว
พี่บอกว่าพี่เป็นพี่อะแล้วผมเป็นน้องอะผมก็มีน้องผมเหมือนกัน
ตังค์ก็ไม่ให้กู แบกของอีก ไม่ช่วยอีก
เอาช่วยสิพี่
เสร็จแล้ว
วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของสายเขียวกันนะคะ ขั้นตอนแรกใส่อะไรก่อนพี่
ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องใส่กระเทียมครับ
กระเทียมก่อน
ตามด้วยพริกครับ
ใส่พริกมันนะครับ ไม่ได้ลงเลย เหมือนจะเมื่อยแล้วนะ
มึงเป็นอะไร
ฮะเปล่าพี่ตำพริกเฉย
ได้ด้วยเหรอ
ได้ เฮ้ยอะไร
กระซอยพริกไง
ไม่ต้องใส่พริกไม่ต้อง แดงอะนะ โอ้กูว่ากูตามนี้เสร็จนะเป็นนักกล้ามได้เลยแม่งเลยจัด
เบา
เอาถนัดเลยมาก่อนนะใช้ข้อมือไว้
เดี๋ยวเราจะตามด้วยรากผักชีนะครับ
จริงๆมันต้องตำรากผักชีก่อนไหมเหรอ
ใส่ทีหลังก็ได้เหมือนกันเลยเนาะ
สุดไม่แต่ตัวรอบที่แล้วไม่ใช่แบบนี้นะเราบอกว่าสูตรเด็ดแม่งมั่วใช่ป่ะ ไอเราก็คิดอยู่มันต้องใส่รากผักชีก่อนหรือเปล่าวะ กูว่าจบงานนี้กูได้อาบน้ำเพิ่มแน่
นี่แหละเคล็ดลับ
เคล็ดลับ
มันคือเคล็ดลับความอร่อย
มะนาวเลยพี่
เดี๋ยวเราจะตามด้วยปลานะครับ
เหลือไม่ได้นะอันนี้ดีๆนะอันนี้ดีๆนะ อย่านะอย่าเยอะพี่แม่นนะเนี่ยกูว่าไม่ปลอดภัยแล้วละวางไว้ตรงนี้ว่าอาจจะได้มาเลยเอาไปผ้าละกูเปื้อนแน่มะนาวเลยนะพี่
เราต้องตามด้วยมะนาวครับ ช่วยกันบีบ
อุ้ย อันนี้เราใส่ไปไหนกันตรงนี้ signature เลยอะไรวะ
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่สุดลับแม่บอกมาอันจริง
มันจะกินได้เหรอวะ
ได้ดิ
อันนี้จะขาดไม่ได้นะครับ
ขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้โค้ก <laughs> ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บ
อันนี้มันไม่ใช่นะ
เอาความจริงได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ถ้าอัดคลิปเราต้องบอกอร่อยนะอร่อย
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆ
ตอนนี้ผมว่าหมึกอะเริ่มจะสุกแล้วล่ะ
เฮ้ยมันสุกแล้วนี่วันเนี้ย
เฮ้ยน่ากินมากเลยอะ
เฮ้ย แม่งน่ากินจ้า
เดี๋ยวท่านมา นี่เราก็ตากหมึกมาเลยนะครับร้อนๆเลยโอ้ร้อนร้อนโอ้ร้อนร้อนเลยอันนี้โอ้ย โอ้ยเหี้ยร้อนมากอ้าว ร้อนร้อนโอ้ร้อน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 เลย ตอนนี้ปลาหมึกของเราก็เสร็จแล้วนะครับเราก็มาราดน้ำจิ้มกันเลย โอ้ผมว่ายุงแม่งเยอะแล้วว่ะพี่เดี๋ยวเราเข้าไปกินในห้องดีกว่าพี่เฮ้ยผมขอตัวเข้าไปกินในห้องกันนะยุงแม่งเยอะจัด ตอนนี้เราเข้ามาในห้องกันแล้วนะครับโอ้ข้างนอกแม่งยุงเยอะจัดเหมือนกันคู่ข้างบวงไง พี่เนี่ยมันตัดไม่ได้นะถ้ากินอย่างเงี้ยลำบากแน่
แล้วทำไงดีวะ
มีมีดปะ
มี กรรไกรได้ปะวะ
เอากระไกรก็ได้
กรรไกรอ๋อได้ เฮ้ยกรรไกรพี่เล็กหน่อยนะ
โอ้เอามาแล้วพี่เอาให้มันเป็นกรรไกรอะเอามาก่อน
เล็กจริงๆเลย
เอามาพี่ได้อยู่ ต้องไกล นี่อะไรนะ
กรรไกร
โอ้โหไอ้นี่คือว่าเล็กก็คิดว่าเล็กนะแต่กูไม่ได้คิดว่าจะเล็กขนาดนี้เอาอะไรวันนี้เราจะไปกินหมึก
ก็พี่บอก ทาโก้โชว์กันเลยนะครับ
เลยนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าไม่ไหวแล้วพวกคนที่หัวตอนนี้อ่ะ
โอ้
นี่นะจิ้มน้ำจิ้มเลยนะยั่วๆเลยน้ำจิ้มทีเด็ดมากนะ น้ำจิ้มอร่อยนะ
เฮ้ยมึงทำไมมันอร่อยเหรอวะ
อร่อยพี่อร่อย
เออ
จริงๆอยากให้ทุกคนมากินด้วยนะอร่อยจริงพูดเด็ดเลย เอาดิอ่ะ
ลังเล เห็นเธอเมื่อไหร่จิตใจฉันลังเล
ฮ่า อร่อยเฉย
อ๋อ กูจำได้ว่าคลิปที่แล้วมึงก็เล่นกูแล้วนะ
เอาอีกคลิปหนึ่งพี่เอาอีกคลิปหนึ่ง นี่โอ้โหดูดิดูเนื้อมันดิทุกคนดู เนื้อสวยมาก
อร่อยไหม
ได้เลย
แต่พี่ว่าถ้ามันจะอร่อยกว่านี้ลองจัดให้น้องมันดูหน่อย
เนี่ย
จัดให้น้องมันดูสักครึ่งก็ได้
จับไป งานน้องๆกินให้ดูเลย อร่อยมาก
เอ้า
โอ้โหเบ้ แล้วใครที่คลิปกลางคืนนะขออภัยด้วยนะครับมันก็จะเยอะๆหน่อยนะ ถ้าเราจิ้มหัวผมพูดตรงๆนะตอนนี้ผมเป็นเรื่องไก่มาก นี่เล็กเกินนะเนี่ย
ก็พี่บอกแล้วว่ามันเล็ก
ไม่คิดว่าจะเล็กขนาดนี้อ่ะไม่ใช่มากเลย เขาเล่าใครจะซื้อกินนะครับเป็นอาหาร <coughs> เขาเล่าใครจะซื้อกินนะไปห้างซื้อที่แมคโครได้นะแต่ราคาจะแพงหน่อยนี่ผมซื้อมาตัวเกือบพันอ่ะ เดี๋ยวจะไปคำโมโออะไรนี่
สงสัย ดูครับทุกคนดูครับ
โอ้ชิ้นนี้แบบชิ้นตอนใหญ่ๆเลยอ่ะ
นี่เลยครับทุกคนขาดไม่ได้เลยครับความเผ็ดความอร่อย
นี่นะครับหมึกเน้นๆเลยนะ ไม่เหนียวแต่เผ็ด ตอนนี้ผมเริ่ม ว่าดูนะ ตัวมันใหญ่มาก ผมตัดให้กิน อย่าแบบนี้นี่ละ อ๋อเลยตัดให้เด็กๆมันดู เผ็ดมากเลยอะทุกคนเนี่ยมุนนวดปลาหมึกอร่อยมากเขาบอกว่าทีเด็ดของมันต้องนวดนะ ไม่รู้ว่ากินหมดเปล่าทุกคนตัวใหญ่มากโลกว่าครับ
น้ำจิ้มเองแม่งสุดว่ะ
สุดได้แบบนี้
สุดจัด
ผมบอกแล้วนี่ทำมาจากเจ้าคุณปู่แล้วเป็นเรื่องมาเรื่อง ผมคิดเองอะพี่เป็นคนถาม ก็มั่ว
พี่เผ็ดพี่ลืม
เนื้อมันแน่นมากครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะ
พี่ก็ไม่เคยกินเลยเนี่ย
เนาะ
ธรรมดาเราก็จะซื้อกินตามตลาดตามอะไรเงี้ยนี่เป็นครั้งแรกเลย
เอามาทำเองคุณเนาะ เผ็ดมาก
ไปต่อ
ถ้าไปไม่ได้ เผ็ดนะเนี่ยเผ็ดนะเนี่ย
พี่ว่ากินอย่างเงี้ยมันเชยไปวะ
แบบ
เรามาลองกินคนละคำแล้วทำหน้านิ่งๆไหมใครทำหน้าเผ็ดก่อนแพ้
เอาแบบเก็บอาการนะ
ใช่
ได้ได้ได้นะ
เตรียม
น้ำตาก่อน
ตัดก่อนเลยน้อง
จะไปพี่ใหญ่โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไม่เอาเปรียบ ดูชิ้นตั้งกันมากอ่ะเดี๋ยวมาดูนะว่า ห้องกับพี่เขาอะใครจะชนะหลังจากนี้เลยนะเราจะกินนะห้ามออกสีนะทุกคนคอมเมนต์มาก่อนเลยตอนนี้ว่าใครจะชนะ
คอมเมนต์เชียร์ได้เลยนะครับ
อ่ะนะอย่าขี้โกงนะ อย่าขี้โกงนะ stop คลิปเลยแล้วคอมเมนต์ก่อนว่าผมกับพี่เขาอะใครจะชนะเราจะทำกินเผ็ดแบบว่าไม่ออกสีนะให้ดูนะเริ่มกันเลยนะครับทุกคน กันนะ พี่รู้ไหมอ่ะเจ๊
ยอมแพ้วะ
เราไม่รู้ตัว
พี่ไม่ยอมแพ้วะเผ็ดจริง
เผ็ดเลยถ้าพี่ไม่ยอมผมไม่ไหวแล้ว เข้าไปคนเดียวนะ เขาไม่ได้พูดอะไรนะมันไม่เผ็ดหรอกเลยน้ำตาผมไหลแล้วครับทุกคน มันเผ็ดมากอะแต่ไม่ไหวแล้วอะโอ้ยน้ำมูกเข้าปาก นี่ก็ดูวิดีโอนั่งโป๊เสียงอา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 เต็มไปหมด ขอบคุณครับต้องเจอน้ำตาครับทุกคน
โอ้โหเนี่ย ระเบิด ครั้งใหญ่เลยนะครับ นี่เป็นภาพนาทีจรวด SpaceX Starship SN8
พูดชานะจะน้ำเลยนะ ไม่แนะนำให้ทุกคนกินเผ็ดนะครับมันเผ็ดมากๆจริงๆนะตอนนี้น้ำผมอะชาไปหมดแล้วอะ ร้อนเลยตอนนี้ แบบว่ามันร้อนอบอวนเลยในตัวนะ
ตอนนี้พี่แม่งรู้สึกกระเพาะมันจะรั่วแล้ววะ
<laughs> ก็จริงว่านะไอ้ตรงนี้นุ่มมากเลยอะตรงหัวมันอะ ตอนนี้ผมอาจจะกินช้านะผมไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้อาจจะพูดน้อยเลยนะโหมันเผ็ดไม่ไฟลุกอะเผ็ดมากเลยตอนนี้
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน
ตอนนี้ผมยังไม่ไหวแล้วอะ เอ้ยพี่แบงค์กินดิดู ตรงหัวมันอร่อยพี่
จริงเปล่าวะ
ลอง
ทุกคน
อร่อยเลยก็ตรงหัวมันนุ่มนะ
หัวมันนุ่มจริงวะ นี่ทุกคนถ้าได้ลองกินนะครับมันจะต่างจากปลาหมึกทั่วไปเลยนะต้องลอง
แนะนำนะ
จริงๆนะ
ถ้าซื้อกันได้ที่แมคโครนะแต่นี่มันของฟิตไว้นะแต่ไม่สดมันของใหม่นะ
เฮ้ยมึง ซีฟู้ดที่ว่ามึงตำเนี่ยเขาใช้ผักชีกันแบบนี้หรอวะ
<laughs> เขาตำไม่ละเอียดเลยรีบจัด ทุกคนวันนี้นะ พวกก็ต้องขอตัวไปก่อนนะมันไม่ไหวอ่ะมันเผ็ดมากแล้วตอนเนี้ยแบบไฟลุกเลยอ่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินกันต่อให้หมดดีกว่าแล้วผมโดนหน้าตากล้องนะไม่อยากกินจัดน้ำลายไหลย้อยเลย โอเคทุกคนต้องไปเรียกตากล้องเข้ามากินด้วยกันดีกว่านะเดี๋ยวไปก่อนนะครับทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไร Comment ได้คลิปนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Comment กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีนะครับไปแล้วนะ